รายการข้อคิดดีๆนำมาเล่าสวัสดีค่ะ ความชื่นชมยินดีหาได้จากที่ไหน ในห้องประชุมเล็กๆห้องนึงนะคะ มีผู้คนไม่ได้มากนัก มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอถามว่า เธออยากมีความชื่นชมยินดีในชีวิต เพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาของเธอไม่เคยรู้จักสิ่งนี้เลย ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่เราจะมาพูดในคลิปนี้นะคะ ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะช่วงนี้ จิตใจของคุณห่อเหี่ยว หรือว่ามีความชื่นชมยินดี ความชื่นชมยินดีเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งและยั่งยืนของความสุข ความพอใจ และความสงบในจิตใจ ซึ่งจะแตกต่างจากความสุข ที่มักเกิดขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอก ชีวิตคริสเตียน พระเจ้าบอกให้เราชื่นชมยินดี ใจร่าเริงเป็นยาอย่างดี แต่จิตใจที่หมดมานะทำให้กระดูกแห้ง ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 17 ถึง 22 และก็ความชื่นชมยินดีได้กล่าวไว้มากมายนะคะ วันนี้เราได้หยิบในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 4 ถึง 7 กล่าวว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด จงให้ความอ่อนสุภาพของท่านทั้งหลายประจักษ์แก่ทุกคน องค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ใกล้แล้ว อย่ากระวนกระวายสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐาน การวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ และสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ความชื่นชมยินดีที่แท้จริงนั้น หาได้จากพระเจ้า เกิดได้โดยผ่านทางความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและลึกซึ้งกับพระองค์ พระคัมภีร์ได้บอกให้เรารู้ว่า เราสามารถพบกับความชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้หลายช่องทาง เราขอนำ5ช่องทางมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ 1. ผ่านการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ความชื่นชมยินดีที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอก แต่มาจากความสัมพันธ์ส่วนตัวของเรากับพระเจ้า การใช้เวลาในการอธิษฐาน อ่านพระคัมภีร์ และก็นมัสการพระเจ้า ช่วยให้เราใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้น และสัมผัสถึงความชื่นชมยินดีที่มาจากพระองค์ และในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 4 จงชื่นชมยินดีในองค์ผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด ทางช่องทางที่2นะคะ ผ่านการขอบพระคุณ การขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระพร และพระคุณของพระองค์ ช่วยให้เราจดจ่อกับสิ่งดีๆในชีวิต และพบกับความชื่นชมยินดี ในพระธรรม1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อ18กล่าวว่า จงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย การฝึกฝนที่จะขอบพระคุณในทุกกรณี จะนำมาซึ่งความชื่นชมยินดีนะคะ ช่องทางที่3 ผ่านการเชื่อวางใจพระเจ้า การเชื่อวางใจในพระเจ้าและแผนการของพระองค์ แม้ในความยากลำบาก ช่วยให้เรามีสันติสุขและความชื่นชมยินดี ในพระธรรมโรมบทที่ 15 ข้อ 13 กล่าวว่า ขอพระเจ้าแห่งความหวังทรงให้ท่านทั้งหลายเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดี และสันติสุขในการเชื่อ เพื่อท่านทั้งหลายจะเปี่ยมด้วยความหวังโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ การวางใจในพระเจ้าจะนำมาซึ่งความชื่นชมยินดี ช่องทางที่ 4 นะคะ ผ่านการรับใช้ผู้อื่น การรับใช้ผู้อื่นด้วยความรักและใจกว้าง ช่วยให้เราสัมผัสถึงความชื่นชมยินดีที่มาจากการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า กิจการบทที่ 20 ข้อ 35 ท่านทั้งหลายพึงระลึกถึงพระวจนะของพระเยซู องค์ผู้เป็นเจ้าที่ตรัสว่า การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ การได้รับใช้ผู้อื่นจะนำมาซึ่งความชื่นชมยินดี ช่องทางที่ 5 ผ่านการใคร่ครวญพระวจนะคำของพระเจ้า การอ่านพระวจนะคำหรือว่าพระคัมภีร์ จะทำให้เราเข้าใจถึงความรักของพระเจ้า และความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ซึ่งเป็นที่มาของความชื่นชมยินดี โดยสรุปนะคะ ความชื่นชมยินดีที่แท้จริงมาจากพระเจ้า และสามารถพบได้โดยผ่านความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระองค์ การอธิษฐาน การขอบพระคุณ การเชื่อวางใจ การรับใช้ผู้อื่น และการอ่านพระวจนะคำหรือพระคัมภีร์ เป็นวิธีการที่เราสามารถสัมผัสได้ถึงความชื่นชมยินดีที่มาจากพระเจ้าได้ จงเกิดผลให้สมกับการกลับใจใหม่ ในพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อ 5 กล่าวว่า เราเป็นเถาองุ่นพวกท่านเป็นแขนง คนที่ตีสนิทอยู่กับเรา และเราตีสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้ว ท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ที่ดี วันต่อวัน day by day กับพระเจ้า เพื่อการเกิดผลมาก ช่อง SSK Channel จงมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าทุกเวลา แล้วสันติสุขของพระเจ้า ที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลาย ถ้าเนื้อหาดีๆช่วยกดแชร์ออกไปคนอื่นได้ฟังด้วยนะคะ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ